ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านม่วงลายซีฟู้ดค่ะ อาหารเราก็มา2อย่างแล้ว อันนี้เป็นจ้อปูกับ แกงส้มปลากระพง
แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน
บรรยากาศข้างหน้าเป็นทะเล นี่ กำลังมาอีกแล้ว เราต้องเก็บอุปกรณ์นะ รู้สึกจะไม่มีที่วาง อันนี้โทรศัพท์ใคร กัดปะ
เอาพวกน้ำวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อะไรมา
โป๊ะกระทอดมันกรง
<laughs>
อุ้ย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 แมว
แมว ด่านแมวตาย
อืมแมว
ปูกับทอดมัน
ทอดมันกรุ้งค่ะนี่ปูจ้า
อุ้ยน้ำจิ้มพอไหม
ไม่พอเพิ่มได้จ้า
เราไม่กินปูนะแต่เราจะถ่าย
อันนี้ที่ใส่เปลือกจ้า
ขอบคุณครับ
อันนี้น้ำจิ้ม
ชื่อกุ้งทอดมันกุ้งนะ
กินกี่คนคะ
อันนี้ปูเอาไป
แม่ถึงต้องกินอะไม่ใช่
ไม่ใช่ หมดยังคะ
ยังค่ะเหลือปลากระพงกับปีกไก่ทอดนะคะ
<laughs>
ไม่จะรอถ่ายทีเดียวพร้อมกันไงว่ามันจะเหลือไหม
แม่กดดันเขาแล้วนะบอกจะรอถ่ายทีเดียว ปลากระพงสองอย่าง ปีกไก่ กินสองคนจ้า
ใช่เลยจ้า
อันนี้ อะไรนะ หมึกผัดไข่เค็ม
ปลาหมึก ปลากับไข่เค็ม
ใครเป็นคน
อันนี้หอยอะไรนะ ผัดพริกเผามันไม่มีหอยลาย
หอยพลัด หอยพลับ
หอย อะไรไม่รู้ว่ะ
หอยตลับ
หอยตลับ <laughs> หอยตลับเออถูกแล้ว
เออหอยตลับ
เหลืออีก2อย่างนะคะ
คือเราจะนั่งตรงนี้นานๆ
100 200 300 400 500 600 700 800 900 1,500พอดีแหละ เราค่อยมาสรุปราคากันนะคะ วันนี้เราจะใช้ ส่วนลด 40% ไม่รู้จะเหลือกี่บาท
มาแล้วค่ะ
อุ้ยฟรีชุดพิมพ์ฟัน
ปลากระพงค่ะ
โอ้โห
จะเหลือไหมเนี่ย
จะเหลือไหมเนี่ย
เหลือปีกไก่ทอดค่ะ
<laughs>
จะเหลือไหมไม่เหลือแล้วมา
แม่ขยับไปตรง
อันนี้มันกินได้ประมาณ
นั้นก็ได้นะ
5-6 คนนะ <laughs>
ใช่เราสั่งเราไม่ประมาณตัวเลยแล้วเนี่ย
แต่จิ๊กว่าหมด ม
แต่นี่มันีคือ ของที่เราแบบ
signature อันอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยก็น่าสั่งเพราะว่ามัน
เราต้องกิน
อืม
ร้อนๆสด แต่เนี้ยเยอะไปจิ๊กว่าจิ๊กอะสั่งเยอะไปมันผัดกับผัด แต่ปลากลิ่นมันสดไหมไม่สดเลย
อะไร
อุ้ยพูดทำไมเนี่ย <laughs>
สดอยู่
เอาเหรอ การต้องขยับ
ต้องลองชิมก่อน
มาอีกนิดนึงให้กิ๊กเข้ามาอีกนิดนึงได้ใช่ไหม
ได้ไม่ต้อง เดี๋ยวปีกไก่
เหมือนเรามากันกี่คนวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวรอดูจานอีกอันนึงว่าเข้ามายังไง
จานปีกไก่ มันก็ต้องจะเท่านี้
เดี๋ยวถ่ายแบบ time lapse ดีกว่าเนาะ
ก็คงจะเท่านี้แหละ
ตายแล้ว
ว้ายแล้วเราไม่ได้ทำนะ
หนูแหละคนเดียวที่จัดอยู่ตรงเนี้ย
กลัวน้ำจิ้มน้อยไป แต่มันไม่เป็นไร อุ้ย <laughs>
นี่
น่ากินเนี่ยของโปรดแม่เลยแม่ไปที่ไหนแม่จะสั่งแค่เนี้ย
อ๋อ
แกงส้มแกงส้มแป๊ะซะแล้วก็ปลาเนี่ยแค่เนี้ยที่ไปกินเลี้ยงที่ไหนก็แล้วแต่กินได้อยู่แค่เนี้ย
ตอนนี้เรากำลังฝึกความอดทนกันนะคะ
น้ำลายไหลเต็มท้องแล้ว
<laughs> เพราะว่าเราจะรอถ่ายรูปทีเดียวที่อาหารครบนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อีกอย่าง
ได้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยกัดน้ำเอแมงวัน
แมลงวัน
เดี๋ยวจะลองชิมทีละอัน ดูว่าอร่อยหรือเปล่า โอ้โห เสียงไก่
โอ้โหเพิ่งทอด
อันนั้นคืออะไร
ปีกไก่
ปีกไก่ทอด ที่จริงอ่ะ เรามีปีกไก่ทอดแล้วเราไม่ต้องสั่งอันนี้หรือปีกไก่เนาะแต่เราสั่งปีกไก่ไปแล้วเราลืมยกเลิก
ไม่ เขาบอกว่า
เข้ามาทีหลัง
เขา เขาเรียกว่าอะไร presale ไง presale ว่ามีอันนี้กับอันนี้นะคะ อร่อยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เอามาค่ะ มันทำง่ายด้วยแหละ แบบว่าทอดได้เลย มันก็เลยอยากลองไปหมด ว่าเราไม่ได้มาทุกวัน เราจะกินกาแฟไหวไหม เดี๋ยวก็อีกไกลนิดนึงแหละ ก็จะถ่ายรูปอีก ชอบอันนี้มากเลยนะเนี่ย มันปลาไข่เค็ม
อร่อยหนูชอบเหมือนกัน
ทอดมันกุ้ง
อืมยุง
ยอดมะพร้าวน่ากินเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ใช่
เย้
มาแล้วมาแล้ว
ปีกไก่ค่ะครบแล้วนะคะ
กินบ่อย อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมพร้อม
พร้อม
อันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะคะ เมื่อกี้กินไปทั้งหมด 1,200 บาทนะคะ ได้เยอะมากแล้วก็แต่ว่าใช้ลด 40% อันนี้หน้าร้าน